มันลงมามัน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังแข้งได้บ่แมันแข้งกุ้งนะคะ แข้งเข้าเอาเอาเอา
อย่าลงไปกูเปียกเลยโอ้
เอา ทุกคน
ยเปิดสีโดน
กระโดดแต่ว่าเนาะ
สบายดีสุขุสุคน
โทรศัพท์ไปก็แตกกระจาย
<laughs> ทำหมด
น้องน้องมอสแนะนำให้ใหม่น้องมอส
อ๋อมาทางนี้เลยมาทางนี้
ไปโทรศัพท์จะเอาแต่โทรศัพท์ได้บ่ได้เอาแต่
ไปดำต้นตาด้วย
เออ จะอย่าไปใส่เฮ้ย
มันถึงมายามมันเอาสบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องแต่ว่าเห็นอันนี้ปะจ๊ะเพิ่นเพิ่นเสือก่อน
โซนมอีก
นุ่มเหี่ยวมันโซ่ปะ
ปลาลาดลงนี่เลย มันเลิกได้นี่นะมาพี่มาพี่เจ้าหน่อยจังลงสิพาลงอาบต่อ
ลงในใส่คือมีแต่เท้านี่
คือว่าแกะไม่ได้ล่างออกก็คือมีมันเบิดอยู่
เอาเท้าก่อนเด้อ
มันสิหัวซักแล้วแม่สิพาลง
คือเมื่อเขาเห็น
เอาเท้าเลย
ว่าคือเมื่อปาดเข้ามาให้พวกที่นี่ไปปั่นอยู่
เอาเท้าได้ไหมดิ นี่ปั่นหนึ่ง
เข้ามาทันเมืองง่ายเดี๋ยวเขาเห็นยังทันเนี่ยใช้น้ำหวยนะ
เพราะมันจะวันนักกระตาห้อยบ่
อืมเต็มกระตาพี่นะ
มาด้ามมั่งนี่
ตีไปค่ะป้าดำ
ว้ายไอ้โม่ไอ้โม่ฮู้ฮู้ฮู้
มันก็เอาขึ้นท้อนเฮ้ย
อ่อนเด้
ได้นี่ได้
เรามีแต่แค่นี่เลย
อ่อนอ่อนอ่อน
มาด้ามเอานี่จับเอาเด้อ
ไอ้เยี่ยมมาใกล้ๆไอ้โม่นี่แหละเยี่ยม
นั่นนั่น
พี่น้อง
นั่นจับเอา
เอา
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องโม่นะเด้อจ้า
เอาเท่ากับพลัง ตอนนี้ได้กี่คนแล้วจ๊ะ
เอาเท่าพี่น้องคนนะครับ
พันไป
มันที่โดนนะจะพาเขาไปลินนะ
โอ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้าเพราะว่าน้องนี่แบบ
ดูดู แกะเสือออกได้
ไม่ได้มาหาน้องเยี่ยมนานแล้ว
ไม่ แค่เสือเลยค่ะสาวแหวนมันเห็นสาวแหวน
ไอโม่ก็มาทำคะแนนเข่าเข่าปะเทาไปกินไอโม่กับคนไป ไม่ได้ซ่อนะ
นั่นแหละเราก็จะใส่มือ
มันเห็นเธอมาถึงกำลังค่ะอืม
ปัดด้ามมีลูกเท่านะ
อืม
ติ้งนั่นน่าจะจะพาเขาลงอ๋อถุงใหญ่ใช่
คนมันท้องใหญ่ข่อยมีน้องเด้
จอยจะขายเลยจะมาให้โม่นี่
นี่นะ
อืมนั่นเด็กกล้องทะเลอะทะเลอะอยู่ ไป
จะมีป่าลูก
มันมีแต่ที่เฮ้ยอีเล่เฮ้ยมันอืมกูบ่าวน้อยเต็มถูกเลย
ก็สิมาลีถ่ายอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
เก่งได้นี่
ยานโทรศัพท์ตกนะบุกล้าลงไปอยู่นะ ปิงไหลไปสิแลนทิมโทรศัพท์เสีย
อย่าปากอย่าปากอย่าไปว่าถึงมัน
หยังบอกหยังเด
ว่าจริงๆตรงกลาง
ป่าดำ
เป็นอะไร ให้มันขึ้นแซ่บอยู่โมตัวกินอยู่หน้าเท่านะ
มาติ้งตอนนี้ก็สิลงนะ
บอกกินยังไงบอกแกมาดูสิบอกน้องเยี่ยมนะ
ไปคลิป แล้ว
บอกกินกบนี่สิบอกกินกบลาบเท่าสปาลาบสปาเค็งก็ได้ก็อะไรล่ะแต่พ่อแม่นั่งจากล่างสปาเค็งเมื่อคืนน่ะ
อืม
เขาไปกินอู้บ่าวบอกกินกบพี่น้องเออบอกกินกบเราบ่ใส่เบ็ดพ่อมาได้นี่
เออ เบ็ดผัดใส่ผัดกบบ่กิน
อ๋อบ่แม่นเด้ แม่นกินกบอยู่เฮ้ย อ้าวบัดกูสิได้เปลี่ยนร้านเคยกับมือนี่อีกแล้วช่วย
จะสิลงตอนไหน
ไอ้มีไปบอกกินปลาไหลไอ้มีผัด
ลง
สิลง
เออ
น้ำอวยเยี่ยมนะหากไปเนี่ย
ถอดสิบ่หายจะบ่
เออ
นี่ตาไว้อยู่ในนี้
อ้าวไอ้โม่ได้กินทุเรียนนะ
ตาไว้อยู่ในนี้มันแห้งมันก็จะมาใส่ไว้
อ้าวพี่น้องเอ้ย ตาก็กินกันไรทุเรียน
ถ้าไม่ได้เล่นน้ำอวยได้
เคยบอกว่าให้แกส่งแกเสือออกก็ลงเลย
สิลงก็
อื้อเมื่อพอดีตอดหายเปียก
บ่แม่นแกสุแกสุตานี่
ไอ้แม่ไอ้แม่น่ะเตรียมเปิดกล้องที่นั่งยามโตกเด้อ
ไม่เชื่อจะเห็ดงั้นน่ะนะ
เอาโทรศัพท์เร็วจ้ะ
แต่จริงจะสิพาคอยลอย
อะเยี่ยมไปถ่ายเยี่ยมเดี๋ยวไปรถน้ำอาน
ขอมาค่ะ
พูนไปขางทางเท่านั้นเร็ว
มันเปียก
เสร็จมืออยากลงเหม็นนะ
ทุ่มหมด
บ่บ่บ่เขาได้กันมัน
ไปเลย
อย่าตี
ตุ้มลูกมันเป็นที่เลย
โอ้ อืมเฮ้ยบ่ได้ให้เฮ็ดพอเถอะเฮ้ยดำ
นั่นเลยนะ
โอ้ยจ่อยไอ้ไอ้ข้างไหนลง
เออหมูซินก็เป็นหนังเห็ดหยัง
เฮ้ยมันเดือดเลย
บ่เบิ่งเอาคนเอาเท่าแหละ
เฮ็ดบวก
หาเบิ่งน้ำหวย มาแล้วไหมลูก
อยากกินน้ำดิ
เดือนสิบเอ็ดแต่บ่เดือนยังไงไหววะ
หญ้าเจดำขาวสุกเลย
อาพวกใหม่
เฮ้ยบายดีปะลุงอยากมานั่งเฮียงเลย
เฮ้ยมึงก็ติดต่อกูบ่าวตำรวจนะเว้ย
นั่งเฮียงหนึ่งป้าตัว
อย่ามาใกล้อย่าใกล้อย่ามาใกล้
บ้าว่าถ้าน่าจะก็กินนี่มึงอะบอกว่าเขากันไหนเออมึงก็จับดำแม่มึง
จริงๆแม่ต้องไปเล่นนะ
เออเออ
ต้อง ตำรวจ
แหวกัน
มันจังสิได้เมื่อง่ายๆเฮ้ย
คือใกล้แท้
ไอ้ตำรวจมีพาไปซักยาเข็มใหญ่ซักมาถอยเหงาเข็มน้อยก็ซักแล้วอ่ะ มึงต้องจับผู้บ่าวตำรวจโน้ตบ้านนี้ ซักสองเข็มนี่ก็เมื่อได้บ่วะ
มาแล้วและ
มาบ่ได้เมียมานำดอกเฮ้ยเอ้ย ว่าว่าห้วย
รำเสียพวกใหม่บ่
ไปได้
ของทำดู
บ่แล้วถึงมาซักเข็มให้คุณ
ปลาดำจะเอาพวงไหนวะ
โดยป้าเธอ เป็นตากล้องให้เยี่ยมขาดใช่วะ
ทิมแล้วบ่พัวเก่า
จีบเลยว่าผัวเก่า
บ่กินของเก่า บ่อยากของเก่ามันหมดแซ่
เอาของใหม่บ่
เอาของใหม่บ่
เออค่ะประเทศที่ห้าให้เล่าใหม่อยู่นี่แหละ
ใหญ่ขึ้นยาว
ใหญ่คือเงามา
ถอดดูร้อยเอาดู
อืม
บอกประเทศเออบอกประนำดู
มา อืม
เป็นทางสั่งมาเข้าบอกเขาไปสั่งมาเวิร์กบอก
ค่ะเนี่ย
เออไปเอาใส่
อืมตำลำตำตำ
ก็อยู่เวิร์กบ่แต่เก่าบ่เดี๋ยวมาบ่ป้าบ่มา
อยากเห็นหน้าได้ไหมจริง
เออไปเลยสิพาลงเรียน
ว่าสิโดด
น้ำเช้าว่าสั่นเช้าข้าวเราก้อนใหม่โอ้ยเมื่อยป้าเอ้ยบ่ไหวว่าสั่น
ลง อันนี้จะสิพาขอลอยบ่
โดย
ลอยแบบนางเงือกนะ
เช้าหลวงพ่อไปเลยเลย
ลอยตัวตัวตัวแบบนี้มาจริง
อะบอกต่อต่ออย่าให้ข่อยเด้อ
ตาตาอย่าหายข่อยเด้อ
ข่อยจะลงเรียนน้ำ
ขอสิลงดิดน้ำ
อย่าเฮ็ดมันสิบาดมือลูก
อะจริงผมขอไปลงมานี่
โอ้ยครับอยู่แล้วเด็กแม่
มันจะงาม
จึกจึกจึกดูดึงจึกดูดึงดูดู
แพงข่อยมันอะปะดัง ดัง
อ่าติ้งไปนะสิไปเล่นตอนนี้บ่
ไปที่ยังคอยลงเล่นน้ำแน่
อืม
ฮะ
เอาหวน
จังว่าโทรศัพท์อยู่นำเจ้า
จะไปกินน้ำเอ๊ะใส่เดี๋ยวจะไปนุกน้องเยี่ยมน้องมีประมาณจะกินอะไรบ้างโลกไปโมแพงจ้ะเลิกเนาะอ่าแล้วแต่ว่าซ่านแล้วแต่อามันบอก
จัดไป
เออ แล้วแต่ป้าจะเฮ้ยแล้วแต่อาเพราะว่า อ่ามีการฉลองเกิดขึ้นเนาะแล้วสิฉลองยังพี่น้องให้มันรอลุ้น
สลองลาบเทา
ฉลองหลับเข้าแกงน้ำไม้ของหมักไอ้โม่ที่แรกไอ้โม่มากินกบอยู่แล้วเฮา
อืมติ้งไปนะลงโดดตัวมือ
น้องเยี่ยมกินกบอยู่
ลงไหน
ต่างน้องน้องเยี่ยมกินไอ้โม่ก็ไปใส่แล้วเฮ้ยหมอนี่
ลงอับดินลงปุ๊บ ลงปุ๊บ แล้วก็ลอยไปหวานตัว
อยากอาบแห้ง
ไปเจ้าเจ้าไอ้โม่เลยมิด
โง่
เออไอ้โม่เลยมิด
โมโห
จะมาใคร
โมโห
ถ้ามาเยี่ยมด้วยเยี่ยมมาใคร
เอาเยี่ยมจะเชียวไผ
เลยยังก็จะเอาไผ
ไอ้หมูไอ้มิด
ไอ้โง่หรือไอ้มิด
ไอ้แมน
หรือไอ้แมน
จะมาใคร
เจ้าเชียวไผ
เจ้าจะเอาไผ
ไปเยี่ยมมาฮู้แล้วเดี๋ยวประเทศตอบแทน
ตาลุงเลือกไผเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าสูดแม่นะพี่น้องเอ้ยกะกล่องมันตีลังกอกลังกากับน้องมินิเด้อตำเฮาตุ่มตับตุ่มตับนี่
อย่าโทรทาม
ไปไหน
เฮ้ย
สิบลงมานำ
บ่ต้องมาถามหรอกเฮ้ยบ่ตาบ่
รู้อยู่สมบูรณ์
ดูดูดู
เลื่อนเทิงหรือไปน่ะ
ดู
เท่าเต็มกระตาละพี่น้องจ้า
โอ้โห
เอาเอา
เห็นลายเอาลาย ได้เด้อ
ห้าสี่สองสาม
เห็นหน่อยเอาหน่อยเข้าก็ได้
ตากล้องกับย่านปิงพี่น้องเอ้ยอะอยู่เทิง
มันบ่ค่อยงามเลยเทิงนี้
อีหาไม่ได้ก็ยีจงโอไร
มันคงจะเสร็จไปเลยนะเหตุการณ์
ก็ได้ได้แต่โอ้ปลื้มนั่น
หึ
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พออันคลิปหนาพี่น้องจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องไอโม่เด้อจ้า ไอโม่ขอบฝากช่องกับน้องหมอดนะแม่น้องเยี่ยมนะแม่
ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมด้วยพี่น้อง
จ้า เคยใหม่
ตอนนี้ก็ได้หมื่นสับ
พัน
ไปละพี่น้องอยู่ดีเป็นแห่งสุขสุขคนผู้เจดำก็ได้ เจดำเอ้ยบ่ผากถึงผู้บ่าวผู้แพ้วนะบ่
จะหมดจื่อเขา
เออขาดอยู่ขาดอยู่
เมื่อไรให้มันขี่รถกายอยู่กับเจอ
เอา ลอยลอยมาทางนี้ลูก
น้องน้อง
ฝากเจ๊ดำเด้อ
โอมโอมก็เพื่อยัง
ต้องฝากดำที่หาให้มันกวางออกมาซ้ายนี่ดำเอ้ย
เออน้องกำ น้อง
ไปละพี่น้อง